เขาจะติดต่อกลับมาไหม ใครก็ตามนะคะที่กำลังรอคอยคนเก่าๆอยู่ เดี๋ยวเราลองมาเลือกไพ่กันนะคะ จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 2 กอง นี่จะเป็นกองที่ 1 นะคะ และนี่คือกองที่ 2 ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ มองไปที่กองไหนที่รู้สึกว่าสะดุดตาคุณมากที่สุดกองนั้นคือคำทำนายนะคะ เมื่อเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาไหม เริ่มจากกองที่ 1 นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เลือกรับพลังงานดีๆนะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียส ดูดวงเพื่อเป็นแนวทาง และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค พลังงานของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ มีไพ่6เหรียญ ไพ่ The Emperor นะคะ มีไพ่4เหรียญ ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ราชาถ้วย ไพ่8ถ้วย ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ Death นะคะ Energy ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคิดถึงเขา ยังแอบรอเขานะ ลึกๆแล้วคุณก็ได้แต่หวังว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ นี่เป็นความรู้สึกลึกๆของคุณนะ คุณหวังไว้อย่างนั้นนะ ดูเหมือนว่าโชคชะตาระหว่างคุณกับคนเก่าคนนี้จะยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด ยังมีโอกาสที่จะมีการวนเวียนกลับมานะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ กงล้อก็คือมันจะเหมือนกับโชคชะตาชีวิตของคนเราอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีขึ้นมีลงนะคะ เพราะฉะนั้นกงล้อหมุนน่ะ มันก็จะเหมือนมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ Energy ของไพ่กงล้อการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มีไพ่ Death Death ก็คือคนเก่าคนในอดีตที่ขยายมานะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่าคนเก่าคนนี้กับคุณน่ะยังมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมานะคะ แล้วก็ไพ่ Death คนเก่าขยายมาที่ The Sun แล้วก็8ถ้วย คนเก่าที่จบไปแล้วคนที่หันหลังออกจากคุณไป มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ The Sun เพราะลึกๆแล้วในความรู้สึกของเขานะ เขาก็ยังเสียดายคุณอยู่นะคะ เขายังมีความเสียดายในตัวคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะตัดขาดกับคุณนะคะ ลึกๆในใจของเขาก็ยังคิดถึงคุณ แล้วบางครั้งเขาก็มีการมาแอบสอดส่องดูคุณเหมือนกันนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่อีโก้ เพราะฉะนั้นน่ะในตอนนี้ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะยังรู้สึกดีกับคุณ แต่เขาจะพยายามไม่แสดงออก เขาเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ move on ไปก่อน ไปโฟกัสเรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องความเติบโต เรื่องความก้าวหน้าของเขา ช่วงนี้เขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะ มีโอกาสใหม่ๆ ในการ ทำมาหากิน ในการหาเงิน หรือในการที่จะทำให้ชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ความรู้สึกยังคงมีนะ แล้วก็ยังมีความหวงแหนยังมีความเสียดายในตัวคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันตัดจบตัดขาดกันไปจริงๆ เขามีการคิดมีการพิจารณา มีการชั่งใจอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกให้นะ ไพ่6เหรียญและไพ่4เหรียญน่ะ มองว่าเขาคนนี้เขาเป็นคนที่มีดี มีเสน่ห์ มักจะมีคนเข้าหาเขาตลอดเวลา มักจะมีคนใหม่ๆอ่ะที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตเขา รวมถึงคนเก่าๆอ่ะที่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือก เขาเป็นคนที่มีทางเลือก เพียงแต่คำถามของเราคือ เรากับเขาจะตัดจบกันจริงไหม ยังไม่ตัดขาดนะคะ โชคชะตาระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังไม่จบนะ ยังมีในเรื่องของบุญกรรมนะ ในอดีตชาติที่มันยังวนเวียนกันอยู่ ยังจะมีการวนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกัน เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือก เขาเป็นคนที่ เรียกได้ว่ามักจะมีโอกาสเข้ามาให้เขาได้เลือกเสมอ ดังนั้นการที่คุณกับเขาจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกันน่ะ อาจจะมาในลักษณะคนคุยนะ หรือเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเลือกทางเลือกนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่าถ้าคุณอยากจะรอเขาก็รอได้ มันมีการย้อนกลับมา เขาจะมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน แต่การติดต่อกลับมามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่ากลับมาคบกันเป็นแฟน กลับมาให้สถานะ อาจจะกลับมาคุยกัน ดูกัน ศึกษาดูใจกันไป แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขา เขาก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆ เขาก็ยังมีทางเลือกอื่นๆอยู่ ซึ่งถ้าตรงนี้คุณโอเค คุณรับได้ ชาวกองหนึ่ง ก็แนะนำว่าให้คุณก็รอเขา แต่ว่าหมอมองว่าถ้ารอแล้วอ่ะจะต้องเป็นตัวเลือกทางเลือกอ่ะ คุณก็รอแบบไม่คาดหวัง แล้วคุณก็รอเขาแบบไม่ต้องปิดโอกาสตัวเองนะคะ เมื่อวันหนึ่งที่เขากลับมา คุณก็จะได้เหมือนกับว่าพิจารณาเองว่าคุณจะกลับไปคุยกับเขาดีไหม หรือว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆที่คุณอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่ก็ได้นะคะ นี่คือคำทำนายของกองหนึ่ง คุณกับเขามีโชคชะตาที่เกี่ยวข้องกัน ยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกันนะ ชาวกองสองนะคะ มาดูซิว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม อย่าลืมนะคะว่าเป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค มาดูซิว่าจะมีไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาวกองสองนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวกองสองตอนนี้นะคะ แน่นอนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบเลิกลาแยกย้ายกันไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้คนคนนี้เขาจะย้ายโฟกัสของเขาไปที่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ย้ายไปที่เป้าหมายในชีวิตของเขา ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักๆนะ ถ้าเป็นวัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องของการเรียน การศึกษากิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนที่เกี่ยวข้องกับการที่จะนำไปพัฒนาตนเองของเขา ไพ่หลักๆของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงความรักสักเท่าไหร่ จะพูดถึงแต่เรื่องการงาน การเงิน ความเติบโต ความก้าวหน้า ความมั่นคง การศึกษา การพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาอ่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มี character ของคนที่ตรงไปตรงมานะคะ รู้สึกยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้น เป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอีโก้นะ เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่อีโก้ แล้วก็เป็นคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาด เขาค่อนข้างที่จะยึดว่าความคิดของเขาถูกต้อง นะคะ และในเรื่องของความรู้สึกตอนนี้ ถามว่าเขาอะ move on หรือตัดใจจากคุณไปหรือยัง เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะ ลึกๆแล้วเอาจริงๆเขาก็ยังแอบเสียดายคุณอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะ ตัดคุณออกจากชีวิตด้วยซ้ำ ไม่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นแฟนกันได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาก็ยังอยากที่จะเก็บคุณไว้ ยังอยากที่จะมี connection อะเหมือนเก็บคุณไว้เป็น connection ร่วมกันนะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่น่าเสียดาย นะ เขายังมองว่า ในความสัมพันธ์นี้จริงๆอะมันก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ นะคะ ลึกๆของเขาอะเขาก็ยังมองว่ามันยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ในช่วงที่มันมีปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องแยกย้ายกันไปก่อน เพราะดูแล้วอะถ้าเกิดว่าวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันตอนนี้ต่างคนก็ต่างจะแรง ต่างคนก็ต่างจะคิดว่าตัวเองถูกต้อง ไม่มีใครยอมใครนะคะ ซึ่งตรงนี้มองว่าการเลิกลากันแยกย้ายกันไปอ่ะอาจจะเป็นการลดแรงปะทะกันลงได้ดีทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกแหละหมอมองว่าไพ่อะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ มาดูซิว่าจริงๆแล้วอ่ะในใจของเขาอ่ะเขายังอยากที่จะกลับมาไหมนะ ลึกๆแล้วหมอเชื่อว่า นี่คือความคิดของเขานะ เขาเชื่อว่าคุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ และในขณะเดียวกันน่ะเขาก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะไม่ว่าจะห่างกันแยกย้ายกันไปแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาติดต่อกลับมา คุณก็ยังจะให้โอกาสเขา เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ และเขาเชื่อว่าพลังงานของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังตัดกันไม่ขาด คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ คุณก็ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่หมอมองเห็นนะ พลังงาน Devil นะคะ มันยังมี passion ยังมีความหลงไหลในกันและกันนะ แล้วเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองว่าถ้าเขาติดต่อกลับมา วาจาของเขาสามารถจะโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมให้คุณให้โอกาสได้นะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมาขอโอกาส2ถ้วยกับ4ไม้เท้าคุณจะยังเปิดใจให้เขา ดังนั้นคนคนนี้เขามีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา แต่เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองระดับ10เต็ม10ว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็เอาคุณกลับมาในความสัมพันธ์ได้ทันที นี่คือความรู้สึกของเขานะ คุณอาจจะแสดงออกให้เขารู้ก็ได้ว่าคุณหลงไหลเขามากๆ คุณตัดใจจากเขาไม่ได้ ต่อให้เขาจะทำยังไงกับคุณน่ะ เขาก็จะเป็นฝ่ายชนะเสมอนะคะ โดยรวมไพ่จะสื่อว่าเขามั่นใจในตัวเองว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ และเขาก็ยังไม่ได้คิดว่านี่คือการจบคือการตัดขาด ยังมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ นี่คือคำทำนายของชาวกองสองนะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของนัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ